ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการเอาเคียไม่มีรายการด้วยว่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ IKEA นะ เรามาดูของตกแต่งสตูดิโอใหม่ เราจะทำซีรีส์สตูดิโอ วันนี้เรามาดูสีพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกสีพวกม่าน เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะมาซื้ออะไรกันบ้างครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีทีมงานอีกสองคน
ยังไม่มาที
เรานัดไว้สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้เที่ยงกว่า
ตอนนี้กี่โมงละ
เที่ยงสิบห้า
เที่ยงสิบห้านัดสิบเอ็ดแม่งนัดสิบเอ็ดแม่งมา ยังไม่มาเลยเที่ยงกว่า
กูจะปวดหัว
งั้นเดี๋ยว ดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปนะครับ
สวัสดีครับคุณปูน
กำลังหาสีอยู่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาดูสีนะครับทำสตูดิโอกัน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณต้นเดือนเมษายนนะครับ อืม
ทำไมเปิดที่กูอะ
ตอนนี้นะครับ คุณไต่นะครับ คุณซานะครับมาเรียบร้อยแล้ว ไอ้พวกมาสาย
เออแย่
ก็ตอนนี้
บ้านใกล้แท้ๆ
เมื่อกี้ไปดูอะไรกันมาแล้วบ้าง
ก็ไปดูโต๊ะกับเก้าอี้ยี่มันห้องนอนเด็ก
เนี่ยครับ
เราทำที่อะไรครับ
กันบาย
ไอ้คนนี้ให้เบสมาเลือก คนนี้เป็นของ
คุณเฟิร์สครับ
ครับ
เราไม่ได้มาซื้อของเข้าสตูเองนะ <laughs> คืออ่ะอันนี้เราใช้เด้อ
เอ่อ ของที่บ้านครับ
อ๋อบ้าน
ของมันต้องมีครับ
บ้านหมายถึงแบบบ้านออฟฟิศ
บ้านกูเนี่ยแหละครับ
<laughs>
ของเก่ามันเริ่มพังแล้วครับ ก็ต้องซื้อใหม่
เออ
ก็
เรียบร้อย ดูของที่เสียไปวันนี้
พูดเลย ก็น่าจะประมาณ
ครึ่งล้าน
สามสี่พัน สี่พัน
อาจจะถึงห้าพัน
ได้
ยังไม่ได้รวมม่านรวมสี
นั่นคือโต๊ะลูกค้าในอนาคต
ครับ
สามชั้นด้วย
IKEA สปอนเซอร์ได้
ใครตอนนี้ใครก็ได้สปอนเซอร์ที
เอ้ย
ครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน แล้วดูว่าเท่าไหร่
ตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะ
รวมไปทั้งหมด
อ่ะสามพัน
สามพันห้า
สามพันห้าไม่เท่าไหร่เบาๆ
ก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้
แล้วอันนี้เราก็แวะกินของจุกจิกนิดหน่อย
เฮ้ยหิวมาก
ก่อนที่จะกลับเข้าที่ออฟฟิศไม่พูดเหี้ยอะไรมึงแดกเดียวแล้ว
โอ้ยหิวอ่ะ อันนี้เรากินเฟรนช์ฟรายนะครับ อร่อยเลย แล้วเราไปเจอกันที่บ้านครับ
ครับตอนนี้เราก็หลังจากที่ อ่าเราถ่ายว่าทำไมถึงซื้อเอเจนซี่เสร็จใช่ไหม เราก็มา
โป๊ะ
ไม่เราแปะกระดาษที่จะทาสี
อ่าหนังสือพิมพ์นะครับ
โป๊ะไอ้สัส
กันไม่ใช่คนละโป๊
ตอนนี้เราจะมาโปะรอยต่างๆกัน
โป๊ก่อนหรือทาสี
โป๊ะก่อน
โปะก่อนสิ
อันนี้ปูนก็จะ
อ่า
เสียผ้า
เห็นไหมมันจะมี รอยร้าวไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม
ใช่ครับเราเห็นหิ้งพระนะครับ
มันจะมีรอยเนี่ยรอยร้าวรอยอย่างเงี้ยเราจะโป๊ะโป๊ะก่อนโป๊ะคือการแบบว่าให้ไอ
มันเรียบ
เออให้มันเรียบให้รอยร้าวเนี่ยมันหายไป เราก็จะทาสี
และนี่นะครับก็คือช่างแอร์ของเรา
ช่างไงไม่ช่างช่างโป๊อะไรตำหนัก ผมไม่โป๊นะครับ มันโป๊ไงวะเพื่อน ก็ได้อะแต้มๆไป
อ่าเดี๋ยวขอไปโป๊ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าโป๊เสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร
มึงโป๊งั้นจริงเหรอวะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่สดใส
ตอนนี้นะครับเราก็ทำการโปะสีนะครับด้วย ด้วยบัตร เอ็ม เค นะครับ
แล้วก็นิ้ว
แล้วก็แล้วก็มีบัตรเครดิตนะครับ เพราะว่าที่โปะเราไม่พอนะครับเราต้องรีบทำ สามารถดูได้ครับว่ามีความเนียนแค่ไหนนะครับ ตอนนี้คุณให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับในการโปะ
อ่าหมายถึงอะไรครับหมายถึงฝีมือหรือใกล้เสร็จ
ความความเสร็จครับ
ความเสร็จตอนนี้เหรอโอ้ยเหี้ยไม่ถึงครึ่งเลย
อ่ะกล้องไม่โฟกัสปึ๊บ
อย่าไปเชื่อมันนะครับในกล้องไอ้ที่นี่มันอู้ มันทำงานแค่ตอนถือกล้องครับ
<laughs> นี่ นี่ทำทำทำแค่นี้แหละ พอละ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่ง นิดๆตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ทำอะไรครับโป๊ะ
ฮะ
โป๊ะสี
กูจะเล่น ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี
เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนฝั่งนี้นะครับก็เริ่มทาสีนะครับสีขาวกันแล้ว ซึ่งฝั่งนี้เป็นสีขาว ฝั่งนี้เราจะทำเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็พยายามทากันอยู่ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ร้อน
ดูอยาก
มันเปลืองไอ้ซ่า
อยากอยากให้ดูสีมากเลยตอนนี้
เหมือนกูทาสีตัวเองอยู่อะ ขาวทั้งตัวเลย
อันนี้โป๊โป๊อยู่นะครับโป๊ไม่เสร็จนะครับส่วนนี้ก็ทาสีอยู่ส่วนผมนะครับฝั่งอู้นะครับ
กูอยากไปอยู่ฝั่งนั้นจ้ะ
ใช่นี่ผมนะทีมกระดาษทรายนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลานะครับประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ
ของวัน
ตอนนี้เรามีคนมาช่วยเพิ่มนะครับ นั่นก็คือ
นางแบบของเราเองเย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
้
เออ คุ้มจริงๆ
นางแบบแม่บ้านในอนาคต
มึงมันบอกว่าสองพันนะคุ้มจริงๆที่ให้มึง
<laughs> นะครับ
ไม่ต้องห่วงเอมี่เดี๋ยวมีอีกงานหนึ่งเอาตังค์ให้
อะไรวะเพื่อน